ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีก็เดินทางมาบ้านพ่อแต้มนะครับ ก็มาพ้อโตพอดีก็คือบ่าวแหลมนะครับมาตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของบ่าวแหลม ครับสวัสดีครับบ่าวแหลมครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC
ครับมื้อนี้มั่นใจแฮงส่ำใดมื้อนี้บ่าวแหลม
เลขลาวเนาะพี่น้องก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละครับแม่นมั่นใจมันได้ก็ต้องระวังเอาไว้คือเก่าครับมีเขามีหลุดเพราะว่าเป็นหวยคำนวณสถิติก็ต้องมีเขามีหลุดครับผมแต่ว่าฟันให้พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ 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 เอาโอเคครับรอบนี้แต่ว่าสิให้พ่อแต้มเป็นคนเขียนเพราะว่าบ่าวแหลมบ่มีเวลานะครับ
<laughs> ครับ
เพิ่นอยากนำหวยหุ้นหวยฮานอยเพิ่นส่งลงในกลุ่มครับพี่น้องที่ <coughs> แต่ว่าตัวเลขเพิ่น โยนมาให้เฮรัญยิกลงให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาให้พ่อแต้มเป็นผู้ลงนะครับ
มาด้วยกัน ครับผม2566เนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมสิพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนปาตานต่ออีก ครับที่จริงพอเตรียมสรุปไปแล้วเนาะครับเนาะเซียนปาตานของก็จะได้มาของก็ลงนะครับ ครับมือวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่13ธันวาคม66ลาวพัฒนาออก432 232ครับส่วนเลขล่างก็ออก22เนาะพี่น้องเนาะ มี4ตัวเดียวมาปนหมู่อยู่นี่ นะครับ ครับเซียนปลาตานงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็น ฟันเก่าตัวเดียว นะครับ หลุดไป ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็มีเขามีหลุดนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ เอาเมื่อนี้พ่อแต้มจะพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ เซียนปาตานนะครับ
ครับเอาเลยพ่อแต้มเพราะว่าให้พี่น้อง FC เห็นแล้ว ผลหวยลาวออกนะครับ
วันศุกร์ 5
ครับโดนหนเด้อพี่น้อง FC ครับบ่ได้ตามเลขลาวพัฒนาเซียนปาตานหรือว่าบ่าวแหลมนะครับ เอาเพิ่งจะมาตามรอบนี้นะครับก็ขอให้โชคให้มันนะครับขอให้ปังๆครับรอบนี้
ครับ ก็พ่อแต้มก็ บอกกันหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเซียนปาตานกับบ่าวแหลมคนคนเดียวกันนะครับ เลขกันก็เลขอันเดียวกันเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียว ครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งชุดวินนะครับได้เลขชุดวินกัน มี 4 4 0 8นี่ครับคือชุดวินของเพิ่นเนาะครับเนาะ วินกัน แต่ว่าส่วนจับคู่ก็มีมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเส้นปาตานเพิ่นจับคู่ให้มีเอา40 48ฟันตัวเดียวเน้นๆคือ08ครับ เน้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเส้นปาแตนเพิ่นเน้นให้08 ครับแต่ว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ44 40 48นะครับก็ถือว่าเลขบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีเลข3ตัวนำนะครับ เลข3ตัวก็มี4 4 0ครับ4 4 8 4 0 8นะครับ กับก็มีเลข4ตัวแถมมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ2หาง4 4 5 4ครับ6 6 6 6 7 6นะครับ ครับ
แต่ว่าโอกาสขึ้นบนเลขเบิ้ลเนาะ โอ้โอกาส ลงล่างนะครับเลขเบิ้ล
ก็สิมี ขาจะเบิ่งตามเลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเซียนปาตานเพิ่นเน้นที่08ถ้าเลข3ตัวมันก็จะมี408นะครับนี่ แล้วก็มี4048นะครับ3หาง ครับ
ครับลาววันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่15ธันวาคมนะครับ2566ครับพี่น้องที่ ลาวพัฒนาเซียนป่าตานนะครับหรือว่าเบ้าแหลมนะครับ บนล่างวิ่งลูด0ตัวเดียวนะครับ ครับชุดวิ่นนะครับชุดวิ่นของเบ้าแหลมก็มี4 2ตัวแล้วก็0ตัวหนึ่งแล้วก็8นะครับเนาะพี่น้องที่โอ้ลมพัด ที่บอกที่ดีบ่หันบัน
คือส่งคือ
<laughs> เห็นน้ำคูบอลบัน
แดดมาแรงนี่เด้อ
ครับ
มาดูเด้อ
ครับเลขติดเลขวิ่นนะครับมี4 2ตัวแล้วก็0ตัวหนึ่งแล้วก็8ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องที่ จับคู่ให้พี่น้องที่เฮาก็มี44 40 48นะครับฟัน08นะครับเน้นๆนะครับ ครับเลข3ตัวนะครับพี่น้องที่ก็อย่าลืมนะครับเอาไปจิ้มไปลงทุนไว้นำ440นะครับ448นะครับแล้วก็408นะครับ สุด4ตัวนะครับก็มี44 54นะครับแสดงว่า44มีโอกาสลงรางหลายเด้อพี่น้อง FC เรียกเป่านะครับ แล้วก็6676ครับพี่น้อง FC เอาจิ้มไว้บ่ลงทุน นั่นก็บ่เสียหายนะครับพี่น้อง FC เฮาก็ เอาไปลองเบิ่งนะครับ ก็เถื่อมันเข้ามาเต็ม4ตัวให้พี่น้อง FC อาจสิโชคมัน ไลค์ก็ได้นะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแต้มกับบ่าวแหลมนะครับ มื้อนี้นะครับที่นำเสนอ
ครับผมครับผม
ตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง FC เฮาครับบ่าวแหลม
ครับ โศกมัน
ครับมาเยี่ยมมายามกันด่วนแล้วนะครับบ่ได้มาเยี่ยมมายาม
ครับ ฝากเลข 4ตัวอย่าลืมตัด3ตัวนำนะครับเพราะว่าชุดเลข4ตัวเวลามาตรงๆเลยตัว3ตัวนี่ครับ
ครับผม ครับ โอ้สุดเลข4 ตัวนี้เนาะ
จะมาตรงๆ ครับ
อยู่ในนี้มันมี 44กับ54มาบ่าวแหลม
ครับ 454นะครับ3 ตัวตรงๆ
ครับ 44 54 66 76นะครับ
454
เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม